เอาแล้วไง พุ่งเป้าเข้าไทย เตรียมถล่มตามแนวร่อง ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของพยากรณ์อากาศประจำวัน รวมถึงพยากรณ์อากาศ 10 วันล่วงหน้ากันก่อนนะครับ โดยในวันนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ ส่วนจะมีบริเวณพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับในวันนี้ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ พยากรณ์อากาศในวันนี้ฝนมากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 40% ของพื้นที่ รองลงมาที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมถึงบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 30% ของพื้นที่ โดยภาคเหนือส่วนมากจะเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก เพชรบูรณ์และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนมากเน้นเลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ นครราชสีมาและบุรีรัมย์ ภาคกลาง ส่วนมากเน้นราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ ภาคตะวันออก ส่วนมากเน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองตกได้ในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ในด้านของการคาดการณ์ฝน 10 วันล่วงหน้าจากโมเดล ECMWF คาดหมายสภาพอากาศในระยะกลางดังนี้ 1-10 ตุลาคม โดยคาดการณ์ 1-2 ตุลาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไป หลังจากนั้น 3-4 ตุลาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้ในทุกภาคจะเริ่มมีฝนลดลงอีกครั้ง หลังจากนั้น 5-8 ตุลาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค ประกอบกับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ลูกที่ 1 ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ ลูกที่ 2 ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์และอาจจะเกิดปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์หลังจากนั้น 9-10 ตุลาคมหย่อมความกดอากาศต่ำพายุดีเปรสชันหรือพายุโซนร้อนพายุใต้ฝุ่นลูกที่ 1 เคลื่อนตัวผ่านบริเวณเกาะไหหลำเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามใกล้กับเมืองวินทำให้ในช่วงแรกมีการดึงดูดความชื้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ฝนลดลงส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากนั้นหลังจากพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองและจะมีลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้นแต่เนื่องจากจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยจะทำให้พายุเริ่มอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วแต่นะครับใกล้วันในเรื่องของพายุในระยะเวลาดังกล่าวมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมจะทำให้กดตัวพายุลงต่ำกว่าเดิมอีกนะครับขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอยู่เรื่อยๆหากมีการเปลี่ยนแปลงยังไงแอดมินจะนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุทั้งสองลูกที่อาจจะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย โดยพายุลูกแรกจะมีการก่อตัวบริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ทางตอนล่างของฟิลิปปินส์ในช่วงประมาณวันที่ 3 ตุลาคม เหลืออีก 2 วันนะครับหลังจากนั้นแนวโน้มของพายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณฟิลิปปินส์ทางตอนกลางเยื้องตอนล่างเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวตามแนวทะเลจีนใต้เข้าสู่บริเวณประเทศจีนทางตอนใต้เวียดนามทางตอนบนและหลังจากนั้นจะถูกบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาแบบถี่ยิบทำลายโครงสร้างของพายุและจะสลายตัวอย่างรวดเร็วนะครับจากการคาดการณ์ของแอดมินหลังจากที่พายุเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้จะถูกบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกดตัวต่ำลงอีกนะครับอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับในระยะต่อไปซึ่งเราจะต้องจับตาดูครับในเรื่องของพายุลูกแรกที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยในระยะต่อไป หลังจากนั้นจะเกิดปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์คือนะครับพายุลูกที่ 2 จะเริ่มมีกระแสลมหมุนเกิดขึ้นและเริ่มก่อตัวเป็นบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำในช่วงประมาณวันที่ 5 ตุลาคมและหลังจากนั้นจะดึงดูดความชื้นและอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองรวมถึงปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์ ดึงดูดความชื้นในบางส่วนของพายุลูกแรกเข้ามาเลี้ยงตัวเองทำให้มีการพัฒนาตัวขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันรวมถึงนะครับพายุโซนร้อนและพายุใต้ฝุ่นในระยะต่อไป และอยู่ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ทางตอนบนของฟิลิปปินส์มุ่งหน้าบริเวณฟิลิปปินส์ทางตอนบนเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบนและเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณเวียดนามทางตอนบนจีนทางตอนใต้และจะถูกบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นทำลายโครงสร้างทำให้พายุลูกที่2สลายตัวอย่างรวดเร็วแต่แอดมินคาดว่าใกล้วันบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะกดในด้านของตัวพายุลงอีกนะครับและพายุทั้งสองลูกนี้อาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับจากการคาดการณ์ของแอดมินโดยจะมีทิศทางเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ใดเดี๋ยวเราจะมารอดูกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของโมเดล ECMWF และ GFS ของ windy.com กันต่อนะครับด้านของโมเดล ECMWF windy.com จะเริ่มมีกระแสลมหมุนเกิดขึ้นบริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ทางตอนล่างในช่วงประมาณวันที่ 3 ตุลาคมและหลังจากนั้นบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนกลางเยื้องตอนล่างและเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ในช่วงประมาณวันที่ 5 ตุลาคม หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง และมีการรวบรวมดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันพายุโซนร้อนและพายุใต้ฝุ่นในระยะต่อไปและนะครับจากโมเดลจะให้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศจีนทางตอนใต้และเวียดนามทางตอนบนในช่วงประมาณวันที่ 9-10 ตุลาคมและหลังจากนั้นจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาแบบถี่ยิบมาทำลายโครงสร้างของพายุทำให้เกิดการสลายตัวอย่างรวดเร็วแต่แอดมินคาดว่าใกล้วันนะครับในด้านของตัวพายุจะเคลื่อนตัวลงต่ำกว่าเดิมและอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยส่วนนะครับในด้านของลูกที่ 2 จะเริ่มมีการก่อตัวในช่วงประมาณวันที่ 10 ตุลาคมโดยนะครับโมเดลสิ้นสุดที่วันที่ 10 ตุลาคมขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอีกนะครับในด้านของโมเดล ECMWF ซึ่งนะครับพายุลูกที่ 2 ก็ยังอยู่ที่บริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ทางตอนกลางนะครับจากโมเดล ECMWF จะในด้านของโมเดล GFS windy.com จะเริ่มมีกระแสลมหมุนเกิดขึ้นบริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ทางตอนล่างในช่วงประมาณวันที่ 3 ตุลาคมหลังจากนั้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ทางตอนล่างมุ่งหน้าบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเยื้องตอนล่างและเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเยื้องตอนล่างในช่วงวันที่ 5 ตุลาคมและหลังจากนั้นมีแนวโน้มการเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณเวียดนามทางตอนบนและจีนทางตอนใต้และจะเคลื่อนฝั่งในช่วงประมาณวันที่ 9 ตุลาคม และจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมนะครับในระยะเวลาดังกล่าว อาจจะสลายตัวอย่างรวดเร็ว และนะครับจากการคาดการณ์ของแอดมินบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะกดในด้านของตัวพายุลงอีกนะครับอาจจะทำให้พายุสลายตัวได้เร็วขึ้นและเคลื่อนตัวต่ำลงอีกเข้าสู่บริเวณประเทศไทยและหลังจากนั้น จะเกิดปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์คือจะมีพายุลูกที่ 2 ก่อตัวบริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์มหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกในช่วงประมาณวันที่ 6 ตุลาคมจะเริ่มมีกระแสลมหมุนเกิดขึ้นและนะครับจะมีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองรวมถึงดึงดูดความชื้นของพายุลูกที่ 1 เข้ามาเลี้ยงตัวเองนะครับทำให้พายุลูกที่ 1 สลายตัวอย่างรวดเร็วและมีขนาดเล็กลงนะครับหลังจากนั้นจะเริ่มพัฒนาตัวขึ้นจากหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นพายุดีเปรสชันและอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุโซนร้อนก่อนที่จะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศฟิลิปปินส์หรือนะครับอาจจะพัฒนาตัวไปถึงพายุใต้ฝุ่นก่อนที่จะเคลื่อนตัวถล่มฟิลิปปินส์และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทิศทางเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับในระยะต่อไป ซึ่งขอให้ติดตามในด้านของพายุลูกที่ 2 ที่จะก่อกำเนิดขึ้นนะครับขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอยู่เรื่อยๆนะครับแอดมินจะนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันและเตรียมตัวรับมือในด้านของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับผม ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ